ทำอะไร ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาเป็นมื้อแรกเพิ่นดีใจเพิ่นได้ย่างเล่นใส่เสื้อสีแดงพร้อมเด้เพิ่นหนึ่งเตี่ยใส่เสื้อสีแดงแต่ว่านี่ตัวนี้ซื้อบีเบอร์นะคะนี่บีเบอร์บีเบอร์ใส่เสื้อสีฟ้าอ่าเสื้อสีฟ้าแถบสีส้มดีใจคึกคักได้ออกนอกบ้านแล้วมื้อนี้นั่นเห็นบ่ปล่อยออกมาก็ตะกุยสนามหญ้าบีเบอร์อย่าทำบีเบอร์อย่าทำนะอย่าทำห้ามทำห้ามทำบีเบอร์ไหนสุดหล่ออีกตัวหนึ่งล่ะแมสซี่อยู่ไหนนี่เตี้ยเตี้ยใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีแดงแล้วผมหล่อไหมใส่เสื้อสีแดงผมหล่อนะผมหล่อนะครับใช่ไหมเตี้ยเตี้ยหล่อไหมปุ่นเพิ่นแล่นไปล่ะเพิ่นแล่นไปทางปุ่นนั่นน่ะแล่นแล้วนี่อีเพิ่นนั่งอยู่นี่มันนี่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เสื้อ <laughs> บ่ได้ใส่เสื้อได้นี่นอนละดีใจดีใจมื้อนี้อากาศดีปล่อยออกมาเล่นนอกบ้านดีใจหลังจากที่เฮาเฮ็ดสนามใหม่เพิ่นดีใจเพิ่นได้ออกนอกบ้านเด้นั่นเตี้ยก็ดีใจใหญ่เลยคึกคักเอ้าจังไดบักละอ่ะอ่ะดีใจบ่ดีใจไรบ่นั่นดีใจไรบ่นี่สดชื่นคักเพิ่นได้ออกนอกบ้านเนาะน่ะบอกให้นั่งกันนั่งเอานั่งนั่งให้เรียบร้อยนอนให้เรียบร้อยเอาอย่าชนย่ายไหมล่ะ <laughs> อย่าอย่าจะเฝ้าจุบกันมากละ <laughs> มันต้องหักกันหลายลูกเตี้ยไปไหนเตี้ยนี่นี่เตี้ยสิออกนอกบ้านถ่ายไว้เป็นหลักฐานเตี้ยสิหนีออกนอกบ้านเตี้ยห้ามออกนอกบ้านเด้มักออกนอกบ้านแต่นี่เพิ่นนี่ออกไปหลายรอบละหลงเดี๋ยวไปนั่มเอามาให้ออกเด้อนั่นนั่นเอามีเพื่อนมาจากไหนเพิ่นได้ยินเสียงหมู่เพิ่นนั่นมีอันบ้านหนึ่งเพิ่นปล่อยหมาออกมาเล่นเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นได้ยินเสียงเลยนะเพิ่นแอบเบิ่งเมสซี่แอบเบิ่งเพื่อนบ่ไปแล้วนั่นนั่น เพิ่นแอบเบิ่งหมู่เพิ่น นั่น เห็นบ่ได้ยินบ่ล่ะ เอาเตี้ยมาแล้ว เตี้ย หมู่ก็ออกมาเล่นมาบักละอ้าว หมู่ก็ออกมาเล่นนะล่ะเนาะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดสนาม หญ้าใหม่เนาะ พอดีเพิ่งปล่อยเพิ่นมื้อแรกเพิ่นก็เลยสนุกซั่นแหล้วบาด แล่นเล่นอยู่บ้านนี่ นั่น แต่ว่านี่สิหาทางออกได้นี่ เสื้อแดงนี่ เสื้อแดงสิหาทางออก อย่าออกไปเด้อเสื้อแดงนี่อย่าเด้ออย่าเด้อ เตี้ย เตี้ยอย่าออกเด้อบักละ ออกไปนี่หายไปเด้อเตี้ย เตี้ยห้ามออกนะ ห้ามออกนะ นั่น เตี้ยห้ามออก เป็นน้ำหมาก็มีความสุขค่ะพี่น้องเนาะ ความสุขทางใจ นี่เพิ่นนึงอยู่ทางพี่บ้านนี่นี่เพิ่นนึงก็แอบอยู่หน้าประตูนี่ อยากออกบ้านได้นี่ก็ได้ อยากออกบ้านตัวนี้ ออกได้บ่ ความสุขทางใจเนาะพี่น้องปล่อยหมา <laughs> ปล่อยหมาเล่นมันเป็นความสุขทางใจ ไปแล้วคุณ ไปทางไหนบุนี่ เดี๋ยวจะยายสิพามาเบิ่งอัน สวนผักยายปลูกไว้นะจ๊ะปลูกใส่กระถางไว้ สะระแหน่ยาย กับตะไคร้ นี่ค่ะสะระแหน่ยาย แล้วก็ใบผักชีเลื่อย สะระแหน่งามบ่คะ นกมันมาจิกกินของยาย เนี่ย นกมันมาจิกกินค่ะนี่ จิกกินหยอดมัน งามบ่คะ นี่ผักหอมเลื่อยหรือว่าใบหอมปีเขาเนาะ ยายเอามาเสียบไว้มันก็ติดล่ะค่ะได้กินล่ะค่ะปลูกผักง่ายๆสะระแหน่กับกำลังงามแต่ว่านกกระจิบมันมาจิกกิน นี่ตะไคร้ อันนี้ก็ รวมมิตร มีต้นหอมมีขึ้นช่ายค่ะรวมมิตรคือกันกระทางนี่ก็ได้ นี่แหละค่ะ ปล่อยมาผ้าชมสวนผัก นี่งามบ่คะผักยาย นี่แหละค่ะสวนผัก หมากันนี้ไปคนละที่ละทางค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายสิพามาเบิ่งดอกไม้ดอกนี้เด้องามงาม งามบ่ งามบ่คะ นี่ละจ้ะปลูกใส่กระถางไว้เนาะ พอมีอย่างดอกจ้าคลิปนี้ก็ได้ปล่อยหมาเล่นมีความสุขเนาะคะ เล่นกับหมาชมดอกไม้ชมสวนผัก ไปละค่ะสวัสดีค่ะ